ไม่อะยังไงนาราเปิดรายการให้หน่อยอยู่ในรายการอะไรเอาเปิดรายการแบบมึง
อ่ะเปิดไหนอ่ะ
เปิด
เป็นพิธีกรไม่ลองฝึกดูเผื่อว่าวันหนึ่งมึงจะมาแทนคุณปัญญาได้
เออ
ปัญญาเลยเหรอ
ฉัน ไหนๆลองเปิดแบบรายการตัวเองดิอ่ะ
อ่ะเราเปิดอะไรดิเอออ่ะ
ฉันเป็นคนคุมเบื้องหลังโปรดิวเซอร์ยูทูบเบอร์ TikToker ฉันอยู่เบื้องหลังหมด
อ๋ออ่ะละอ่ะ
อ่ะลองดู
ไม่แต่ต้องบอกก่อนนะนารานี่ขนาดเพิ่งมาทำเป็นโปรดิวเซอร์แป๊บเดียวรายการไวรัลมากนะ
ใช่
นี่เขาโปรดิวเซอร์นะเว้ยมึงพูดอะไรอย่างนั้นวะ
ไม่ พี่ทำมาประมาณยี่สิบปีไม่ไวรัลเท่านี้เลยอ่ะ
จริงเหรอไม่ทำรายการอะไรล่ะไม่ทำรายการอะไรล่ะ
โตโตโตเออ
โต้วาเทยเห็นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกูต้าจินสูกูต้าจินสูนะคะกูต้า
ไม่ใช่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 
อ๋อเหรอโอเค
โต้วาเท
มาเถอะ
วาน
ย
อ่ะวันนี้นะคะขอต้อนรับนะคะนาราและม๊าเดี่ย
เย้
ว คือถือว่าสองคนนี้เป็นเจ้าแม่มีมได้ไหม
ก็จะเรียกอย่างนั้นก็ได้อะค่ะ
เออก็ใช่เนาะเออ
เราเป็นเราเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการอะไรดีของเธอ
เป็นเจ้าหญิงแห่งวงการสร้างมีมเนาะแล้วก็เป็น
เออ
แต่แบบแฟชั่น
แต่ผมเหมือนไม่คนสระเลยอะ
อะไรนะ
อะไร
ผมไม่สระเลยอีดอกมารายการที่อะไรเนี่ยมึงอะ
มึงอาบน้ำปะเนี่ยทำไมมันเป็นอะไรเนี่ย
ทำไมฉันเป็นอะไร
เป็นด่าง
ไม่ใช่ด่าง
อะไร
เป็นอะไร
เขาเรียกว่าแฟชั่น
แฟชั่นอะไร
ไอแลนด์ไอแลนด์ตรงไปเลี้ยวซ้ายนะพี่จอดหน้าประตูได้เลยแล้วเข้าไปได้เลยค่ะมันเป็นทางขรุขระ
โทรมาทำไมบ่อยๆ
วันนี้นะคะหัวข้อ topic ของเรานะคะใครปังสุดในกีฬาสีเพราะฉะนั้นได้
ค่ะ
เออ
แต่งตัวกันมาอย่างเงี้ยรู้เลยอีม๊าเดี่ยวเนี่ยทำอะไรในกีฬาสีดูแล้วกูเดาชุดนี้นะอันนี้ป้า
ค่ะ
พาเลทถุงขยะ
พี่ พี่ฝนแม่ดูชุดตัวเองก่อนลูก
ชุดนี้ใส่เข้าโต
ชุดอะ
อ่ะ ให้เดาทีละคนดีกว่า
เออให้เดาทีละคนให้เดาทีละคน
อย่างม๊าเดี่ยวเนี่ยให้หนูเดาแบบเผินๆเลยนะ
อะดูท่านะเนี่ย
เออ
ยกเหล็กยกเหล็ก
ไป
เป็นไรอีนิวเป็นไร
เป็นผอที่มีความเข้าใจเด็ก Gen Z อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่แหละถูกต้องเป็นผอที่มาโชว์ชุด
เออ
อ่ะของมึงของมึงอ่ะทำทำได้ดู
อ่าดูหนูอ่ะ
อ่ะเป็นขนมปี๊บปี๊บปี๊บ
สาม
อ่ะมันจะเป็นขนมปี๊บ แต่เป็นขนมปี๊บค่ะ
ใช่แต่เป็นขนมปี๊บ
สามสี่
อ่ะค่ะ
ยายมีขายหอย
ซ้า ยมีขายหอยขายติม
เป็นกองเหรอ
ยาย ดูหอยอีนิวมองให้ลึก
อันนี้เหรอ
หนึ่งสองสาม
หางเครื่อง
ไก่ไก่
หลีดผีหลีดผี
หลีโจ๊กหลีโจ๊ก
ฟังนะแล้วเฉลยคืออะไรรู้ไหม
อะไร
น้องน้ำจากสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
โอ๊ยไม่เห็นน่ารักเลย
ภาคอวสาน อ่ะพี่มะม่วงพี่มะม่วง
อันนี้มาม่วงไป
อ่ะมาลองดูท่า
นี่อ่ะ อ่ะได้หนึ่ง
ดอกดอกไปหนึ่งสองสาม
มัดคอร์ด
ปึ้ง
เออ
พ่อปู่ฤาษี
ติวฤาษีพระอภัยมณี
ลูกศรยูเทิร์นลูกศรยูเทิร์น
ลูกศรอยู่เลย
<laughs>
เราเปิดงานโรงเรียนกีฬาสีโรงเรียนของเราชื่อโรงเรียนว่า
โต้วาเทยวิทยาคาร
แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบโรงเรียนไทยแต่ว่าจริงๆแล้วเรียนโรงเรียนในเตอร์โรงเรียนชื่อว่า
โต้วาเทย International School and Bilingual Industry Company Corporation
อาจารย์ถ้าเป็นภาษาจีนล่ะโรงเรียนจีนต้องชื่ออะไร
ใช่อ่ะโรงเรียนจีน
ชื่อโรงเรียนว่านี่ห่าวเหล่ากงตาเจี๊ยเตยเทยโว้ยเฮ้ยเทยโว้ยเฮ้ยโว้ยเฮ้ย
โอเคอ่ะวันนี้ของเรานะคะอยากจะรู้ว่าใครปังสุดเวลาถ้าเกิดสมมติเรามีกีฬาสี ระหว่างเชียร์ลีดเดอร์หรือว่าพวกนักกีฬา
โอเค
ฝั่งนี้จะเป็นเชียร์ลีดเดอร์ส่วนฝั่งนี้จะเป็นนักกีฬาวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าทีมไหนปังสุดระหว่างนักกีฬาหรือเชียร์ลีดเดอร์ไป ก่อนที่เราจะไปโต้กันนะคะอยากฟังประสบการณ์ของทั้งสองฝั่งก่อนนะคะอ่ะฝั่งนี้ก่อนการเป็นเชียร์ลีดเดอร์เราเคยเป็นปะ
กูเป็นอยู่แล้วทุกปีเป็นดรัมเมเยอร์ด้วยแล้วก็เป็นดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งด้วยเชียร์ลีดเดอร์อะไรวะเป็นเชียร์ลีดเดอร์แล้วก็เป็นดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่ง
คือเวลาเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยเขาจะมีเพลงใช่ปะสมมติว่าเพลงน่ารักไหมคะของมึงน่ากลัวไหมคะ
ไม่ใช่
น่ากลัวไหมคะ
ไม่เป็นอย่างงี้เป็นอย่างงี้เป็นอย่างงี้ หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งขนลุกไหมคะขนลุกไหมคะ
คือประสบการณ์การที่เราได้เป็นเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยมันเป็นการที่เราดูออกอยู่แล้วว่าเราได้ใส่ชุดสวยๆอีพวกนักกีฬาใส่เสื้อยืดตัวเหม็นอับเหม็นเปียกแต่เราเนี่ยแต่งตัวสวยๆเป็นไงโชว์ความหรูหราถ้าเดินคู่กันคนก็ต้องมองอยู่แล้วว่าอุ๊ยเราคือเชียร์ลีดเดอร์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่ได้เป็นเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยคือดีที่สุด
อ่าคือแบบเด่นอ่ะมีเพิ่มอะไร
มีมีเพิ่มเติมค่ะเขาจะบอกว่าเราถูกคัดเลือกจากเพื่อนๆเขาเห็นแล้วว่าพวกเราเนี่ยสวยที่สุดและพร้อมที่สุดที่จะเป็นเชียร์ลีดเดอร์ไม่ว่าจะเป็นการใช่เซสวย
อีพวกเนี้ยเสร็จละ
เสร็จยอเสร็จยอเก็บขยะตอนงานเขาเลิก
อ่ะประสบการณ์ของฝั่งนี้มั่งที่รู้สึกว่าเคยเป็นนักกีฬาโรงเรียนใช่ไหม
อ่าเคยแน่นอน
หนูเป็นนักกีฬาอะไร
คือเป็นยิมนาสติกใช่คือเขาเป็นนักกีฬาเนี่ยเขาเล่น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 ไปเนี่ยเขาจบมาเป็นนักกีฬามหาลัยแล้วก็เรียนเสร็จก็ได้เป็นนักกีฬานักกีฬาระดับโลกไม่เห็นมีนี่เชียร์ลีดเดอร์เต้นตลกตลกแล้วระดับโลกมีไหมไม่มี
ของเราอะใช้ความสามารถล้วนๆคือหน้าตาให้เขาบอกมาเองว่าเราสวยไม่สวยคือมันมีอยู่แล้วไงหน้าตาที่ดีอะอย่าลืมนะถ้าสมมุติเราหน้าตาดีปุ๊บการกีฬาเก่งนี่คือตัวท็อปโรงเรียนนะคะเฮ้ยพี่คนนั้นไงที่ตีเล่นบาสคนนั้นไงนักบาสโอ้โห
และมันเป็นจุดสนใจแบบว่าทุกเทศกาลตลอดเลย
ดังทั้งปี
ใช่แล้วอย่างเราอะเราเตะบอลเล่นบอลเล่นบาสเนี่ยแข่งโรงเรียนนำชื่อเสียงโรงเรียนแข่งกับโรงเรียนนำแชมป์กลับมาโอ้โห
อันนี้คือเราเป็นแบบเขาทั้งทั้งสองประสบการณ์เดี๋ยวอันแรกเราพูดข้อดีกันก่อนค่ะ เราพูดข้อดีของฝั่งเราก่อนว่าเรามีข้อดีอะไรมั่งพร้อมไหมราวแรกข้อดีค่ะของฝั่งเชียร์ลีดเดอร์มีอะไรบ้างคะ
เอออ่ะ
อย่างที่เกริ่นไปแล้วก็คือเราถูกคัดเลือกจากเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นตรงกันว่าแบบเราเนี่ยสวยที่สุดและพร้อมที่สุดที่จะเป็นเชียร์ลีดเดอร์
ไหนขอสามคนแบบว่าลีดพร้อมสั่ง stand หน่อยพร้อมห้า สี่ สาม สอง
ลีดพร้อมพร้อมลีดพร้อมพร้อมสามสี่นกบวกนกเป็นนกบวกนก
ไม่พอ
นกบวกนกเป็นนกอะไร นกบวกนกเป็นนกใช่ไหม นกบวกไก่เป็นอะไรก็ได้ดูตึงตึงป้อตึงตึงตึงป้อตึงตึงตึงป้อตึงตึงเพ่เพ่ป้อตึงตึงเพ่
คือเราสามารถสั่งคนให้ทำตามเราได้
ใช่
การที่เราเป็น
เชียร์
ลีดเดอร์เนี่ย ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ต่อยอดนะ อาชีพของเราก็คือดารานักแสดงนางแบบ
คือหมายถึงว่าเรามีความเรามีความต่อยอดได้จากการที่เราหน้าตารูปร่าง
ใช่
อ่าแล้วมีอะไรอีก
ข้อดีของการเป็นเชียร์ลีดเดอร์หนึ่งไม่ใช่ความสวยอย่างเดียว เป็นการที่เราเนี่ยได้บ่งบอกความจำด้วย ความจำในเรื่องท่านี้เราต้องออกยังไงอะไรยังไงความพร้อมเพรียงความสามัคคี ถามนิดนึงว่าเด็กอายุ สิบสอง ปี สิบสาม ปีเล่นกีฬาวันหนึ่งขาแตกอะไรแตกใครรับผิดชอบ
อันตรายนะเว้ย
อันตรายมากเรื่องเนี้ยการจอมพลังช่วยได้ไหมคะช่วยได้ไหมคะ ฮะ คุณการจอมพลังช่วยได้ไหมคุณหนุ่มกรรชัยช่วยได้ไหมพี่ฝนเรื่องนี้เราไม่โอเคเลยอ่ะ
ข้อดีมีอะไรอีก อย่างสมมุติว่าเราเราเชียร์นักกีฬาเนี่ยเราเราถ้าเกิดสมมุติว่าเราเต้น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 อยู่หรืออะไรเงี้ยเราเราแบบว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับเรามีได้ไหม
ไม่ได้เลย เราเกิดขึ้นได้เกิดขึ้นได้ เพราะว่า
อะไร
ถ้านักกีฬาเตะบอลมาอัดหน้าเราอะเออเนี่ยถ้าไม่มีกีฬาเราเต้นได้แบบสบายใจเลยอ่ะสมมติเราเต้นอยู่เก๊กฮวยอุ้ยอุ้ยกลัวเข้าใจปะเก๊กฮวยเรากลัวเรากลัวเรากลัวลูกบอลอะเข้าใจปะจากที่เราไม่เป็นนักบอลนะเราก็เต้นเก๊กฮวยทวดหน้าเราก็ทอดแช่เอาไว้
ลูกบอลมาแล้วลูกบอลมาแล้วลูกบอลมา
โอ๊ยปวดปังปังปังหักเราเราเจ็บอ่ะ
โดนไหนโดนไหน
โดนหน้าโดนตาเราเจ็บเราทำยังไงคะแม่เราไม่โอเคกับเรื่องเนี้ย
เรามันแชร์ไวรัลเราทำให้เราดังในโซเชียลได้ไหม
ได้ข้อดีข้อเต้น
เพจอะไรที่จะแชร์พวกเราได้บ้างมีเพจอะไรบ้างจ๊อกจ๊อก
จ๊อกจ๊อกยังไม่ลงนะลงไปก่อนคนเดียวยังไม่ลงยังไม่ลง จะจ๊อกอยากยังไม่ลงช่วงนี้ยังไม่ว่าง หมดลงกันเลย
ต่อยอดไปเป็นดาราแล้วมีอะไรอีกเสริมหน่อยค่ะ
ต่อยอดไปเป็นดารานะนายแบบนักแสดง
อินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์
นักร้องได้
นักเต้นได้ไหม
นักเต้นก็ได้แดนเซอร์ได้
แอโรบิก
นักแอโรบิกก็ได้สามสี่เก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆแช่ไว้ในตู้เย็นสีเหลืองผ่านมาเห็นสีเหลืองผ่านมาเห็นเปิดตู้เย็นกินน้ำเก๊กฮวยชักแกะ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 ชักแกะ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 
แกะเห็นไหมรายการเยี่ยเยี่ยเยี่ยเนี่ยให้สามพันแต่ ให้กูเต้นหอบอีก
เดี๋ยวดูข้อดีของนักกีฬาบ้าง
ข้อดีของนักกีฬานะบอกเลยว่ามันไม่ควรมีเชียร์ลีดเดอร์ที่มันที่มาเต้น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 
รบกวนสมาธิ
ทำให้เราเสียสมาธิเนี่ยเยาวชนไทยสมาธิสั้นติดจอ
ยิ่งเหงือกชัดๆอ่ะมันแบบเอ้ย
แล้วดูอีนาราเต้นคือพอกผิวมาสว่างออกมาตาบอดเต้นปุ๊บปุ๊บชกตากันเนี่ยไม่มี
อะไรเนี่ยไม่มีเต้นอีกควาย
เต้นได้
เต้นได้ยังไงเต้นได้ยังไงหนูจะฟ้องนะพี่ฝนหนูจะฟ้อง
แล้วเราออกกำลังกายเราแข็งแรงไหม
แข็งแรง
ใช่อย่างเดียวคือหนึ่งเลยนอกจากหน้าตาเราจะดีแล้ว
ใช่
สองเลยทักษะการกีฬาเราเลิศและทักษะการกีฬาเราเลิศหุ่นเราก็จะเลิศ
ใช่
อย่างนักกีฬาเนี่ยเราก็เป็นมีมได้เหมือนกันสมมุติว่าเราเตะบอลเข้าเราทำท่าอะไรถ้าเป็นแบบเราทำท่าอะไรเตะบอลเข้า
เสื้อเลย
โอ้
เนี่ย
อ่ะว่ายว่ายว่ายน้ำเราเข้าวินแล้วทำเท่
ปุ๊บปุ๊บงี้มองไปดูสกอร์ก่อน
สกอร์เสร็จปุ๊บ
ตีลังกาเดินกลับมา
ปุ๊บ
ปุ๊บ ว่ายว่ายว่ายมาว่ายให้มันดูมาว่ายไปนู่นมาว่ายไปนู่นมาว่ายไปนู่นหนึ่ง
จ้วง
ปุ๊บ
จ้วง
ปุ๊บว่ายไป
ว่ายอย่างงี้
ว่ายโลมาโลมา
หมุนตัวกลับ
หมุนหมุนปุ๊บดีดตัวกลับมาปังว่ายไปกางเกงในเข้าวินดึงออก
อีใจ
ดึงออก
กางเกงเข้าวินดึงออก
ปุ๊บนานว่ายต่อ
ในน้ำ
เออเออ
ในน้ำต่อ
ในน้ำต่อ
เดี๋ยวอันนี้มึงได้ด่าข้อเสียของมันละ
ถูกต้องค่ะ
โอเคพร้อมไหมคะข้อเสียมาค่ะข้อเสียของฝั่งมัน
เขาบอกว่ารู้แพ้รู้ชนะรู้ว่ากูเห็นนะแข่งกีฬาแข่งอะไรกันทุกที่ทะเลาะกันทุกทีต่อยกันตลอด
ทุกรอบเรื่องเนี้ยค่ะมันมีอยู่จริงนะคะเรื่องนี้พี่ฝนไม่โอเคเอาเดินต่อเลย
ต่อยกันอะไรกันนะตัวมงตัวเหม็นนั่นนี่
วันนี้ถ้าเราอยากจะเล่นกีฬาเราเล่นได้บอลแค่เอาเท้าเตะบอลเข้าบอลก็ได้แล้วพี่ฝนถ้าผู้หญิงคนนี้มาเต้นร้องไห้แน่นอน
เพราะมันจะต้องมีความอ่ารู้ว่าร่างกายของเราสรีระอะไรอย่างเงี้ยมันมันต้องไปด้วยกัน
อย่างสมมติเขาเขาว่ายน้ำเสร็จเขาไปต่อวิ่งได้ของพวกคุณทำได้ไหม
มันทำได้หรอ
ทำได้
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้บนโลกนี้เอาค่ะเอาความสัจจำมาเป็นเลยค่ะที่รักษาเรามีนี่ค่ะ วี ที อาร์ นี่ดูนะทุกคนค่ะฟังหนูให้ดีทุกอย่างเวลาเล่นคือเหนื่อยและผู้นักกีฬาถ้ามันดีจริงอ่ะเราเนี่ยเต้นรอบหนึ่งแม่ได้เท่าไหร่ละพันหนึ่งพันห้าเนาะวันหนึ่งเดือนหนึ่งสามสี่หมื่นนักกีฬาเนี่ยพอจะเป็นประจงประจำเตอร์ได้เดือนละเก้าพันดิฉันรู้เพราะอะไรไหมคะเด็กทักมาฉันเต็มเลยเป็นนักบอลบ้างร้อนเงินพี่ผมไม่มีเงินเงินเดือนบอลยังไม่ออกนู่นนี่นั่นเราโอนให้เพื่อเป็นการสมทบทุนเราเอาเงินจากค่าตัวเราเนี่ยไปให้กับเขา
สมมุติว่าลงรูปนักกีฬาได้เหรียญได้อะไรแต่คุณไม่ได้มีอะไรเหรียญ
ได้
จะได้เป็นโล่เลยค่ะได้เป็นโล่เลยค่ะไม่เอาเหรียญเหรียญไปทำอีดอก
ชนะเชียร์ลีดเดอร์
เหรียญเอาไปอม
เขาบอกว่าคุณได้ถ้วยแต่ว่าคุณก็ต้องไปแชร์กันแบบว่าคุณไม่ได้เอามากลับเก็บไว้ที่บ้านของพวกเขาของใครของมัน
แล้วใครได้โล่นักบอลเขาแจกยี่สิบโล่เลยสิเขาแจกแค่ถ้วยเดียว
เขาบอกว่าของพวกคุณได้แค่ขนมปี๊บแล้วมานั่งแบ่งกัน
คุณกำลังมองขนมปี๊บไม่มีค่านะคะเราได้ขนมปี๊บได้กินแต่บางคนเกิดมาไม่เคยกินขนมปี๊บเลยครั้งแรกลง TikTok การกินขนมปี๊บครั้งแรกในชีวิตของฉัน
ฝั่งนี้คือข้อเสียของนักกีฬามึงเอาให้ได้นะโหเขาด่ามาเยอะมากเลยนะข้อเสียของเชียร์ลีดเดอร์มีอะไรบ้างไปค่ะ
เชียร์ลีดเดอร์คือสีสันมันไม่ใช่ตัว main มันคือตัวรอง
ถูกต้อง
มีก็ได้ไม่มีก็ได้ชัยชนะก็คืออยู่ที่กูค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาชนะใครจะเด่นกว่าก็ต้องเป็นนักกีฬาอยู่แล้วเชียร์ลีดเดอร์มันเป็นแค่ตัวประกอบเดินแอปแอปทำเป็นสวยไปอะไรทั้งที่ตัวเองหน้าไม่สวยหน้าเหี้ยหน้าอุบาทอีนารา
ถ้าสวยจริงไม่ต้องแต่งหน้าดอกไม่ต้องแต่งตัว
แล้วฟังนะข้อเสียคือเขาจะมีเขาเรียกว่านี้การแบ่งชั้นกันเอออ้าวอีไหนขึ้นไปชั้นบนทำไงอ่ะดูเด่น
ทำ เป็นตัวดาอยู่ center อีพวกอย่างเงี้ยตัวหนาๆเงี้ยอยู่ล่าง
ใช่ฉันเป็นฐาน
โดนเหยียบโดนเหยียบ
แล้วเหยียบเหงือกด้วยหรือขึ้นเลยเพราะว่ามันฐานใหญ่เพราะว่ามันฐานใหญ่
แล้วเขาไม่ได้คัดเลือกจากการเต้นสวยนะจ๊ะการเป็นเชียร์ลีดเดอร์มันคือการคัดเลือกจากสวย
body shaming
body shaming สุดๆ
แล้วแล้วเปลืองเงินไหมเปลืองเงินไหม
บอกเลยว่าชุดแต่ละอันเนี่ยดูนะอีนาราใส่เนี่ยอันนี้มันเขาเรียกโอกุตูอันนี้โอกุตายโอกุตายบอกเลยว่าอีนาราเนี่ยคือไม่โอกุตูบอกคือดูดีๆเป็นโอกุตายคือแบบนี้เหรอเขาเรียกว่าโอตูไม่ใช่นะคะไม่ใช่แบบนี้นะจ๊ะ
แต่น้องนาราเขายิ้มตลอดเวลานะ
นาราเขายิ้ม
ไม่ใช่เหงือกเหงือก
โอ้ยเป
ยเหงือกไม่เล็กมาก
กรีดอยู่ในสนามเขาจะกรีดใครมากกว่ากัน
ก็ต้องกรีดนักกีฬา
แม่อย่าลืม
ไม่เชียร์ลีดเดอร์ที่ไหนมากรีดพวกฉัน
ใช่เชียร์ลีดเดอร์อีกอย่างหนึ่งคือมันใส่ชุดเหมือนกัน
เพราะเชียร์ลีดเดอร์มาเชียร์พวกกูมึงยังเชียร์กูเลยใครเชียร์มึง
ฟังนะกีฬามีหมดแต่บางกีฬาเขาไม่เชียร์ลีดเดอร์เข้านะกีฬาฟันดาบเนี้ยไม่มีนะจ๊ะซูซูซาซาไม่มีจ้ะคือบอกเลยว่าเชียร์ลีดเดอร์คือคิดว่าตัวเองสวยแล้วแต่ตัวเองคืออยู่ต่ำมาก
ว้ายจบข่าวเลิศเลยล่ะ ลาวต่อไปนะคะโต้ไฟแลบนะคะพร้อมไหมโต้ไฟแลบพร้อมไหมไปค่ะโต้ไฟแลบ
อ่ะพูดไปสิอีดาราพูดไปสิ
มามาเดี๋ยวเปิดให้ปล่อยเลย
มึงพูดมามึงอยากพูดมาเลย
ถามเลยนะว่าถ้าสมมตินะไม่มีพวกกูคอยให้กำลังใจพวกมึงอ่ะใครโทรมานี่ไงเขาได้ตอบพวกกูไปเต้นเขาได้ตอบพวกกูไปเต้น
ทำไม
กูนะมึงฟังกูถ้าสมมติไม่มีพวกเราเนี่ยเชียร์พวกมึงอ่ะมึงจะมีกำลังใจเต้นเหรออีไม่เดียว
คนอื่นก็เชียร์ได้พ่อแม่กูไงผัวกูก็เชียร์กูได้
โอ๊ยพ่อแม่มึงเชียร์ได้พ่อแม่มึงทำงานค่ะ
พ่อแม่กูตกงาน
ก็นี่ไงตกงานเลยทำให้ลูกอะต้องมานั่ง
ตกงานไปเชียร์ลูกได้ทำไมอยาก
เชียร์ทำไม
มีเวลาให้ลูกก็มาเชียร์
เชียร์ทำไม
กูจะอยากดูมึงทำไมมึงเป็นใครพ่อแม่กูเหรอพ่อแม่กูเหรอ
ไม่ใช่แล้วอยากรู้ว่าถ้าเกิดสมมติว่าของเขาอะเต้นเพลงอะไรกีฬาอะไรที่มึงไม่ต้องการให้มันมาเต้น
อย่างเช่นเป็นกีฬาเปตองหรือว่าจะเป็นกีฬาที่ใช้สมาธิเนี่ยมันมาเต้นไม่ได้
ใครบอกว่าต้องใช้สมาธิสมาธิใช้อยู่ในวัดใคร
ฟัง
แล้วกูเต้นได้เพลงเร็วหรอเพลงช้ากูก็เต้นได้
แต่เพลงช้ามึงออกมาเต้นเพลงช้า
เออ
หนึ่งสองสาม แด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  แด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 
จินตลีลาจินตลีลาได้
ไม่ดิฉันขอเงียบต้องบอกก่อนว่าการเป็นนักกีฬาถ้าวันนี้หล่อนต้องเป็นนักกีฬาแล้วมาเต้นหล่อนเต้นได้ปะ
เต้นได้
ไม่อ่านมาอ่ะมึงไปกันเลย
เจ้านกน้อยคอยบิน
สุเวหา จากทลาเล่นลมสมฤดี
ฟังนะอย่างเงี้ย
บินทลาทลาเล่นลมบินล่องบินลอยบินทลาทลาเล่นลมบินล่องบินลอย เอาอีนั่นออกมา
มา
มานาราไป
หนึ่งสองสาม
เจ้าหอยแครงเจ้าหอยหอยแครง
ขอเปลี่ยนเพลงค่ะ ปู่ฤาษีสามสีอยู่แล้วนะ อยากแต่งจีนล้านะไม่ได้เลย
อีอีนารานาราพอคิวอีนาราพอคิวพอคิวพอคิว
อ่ะแป๊บนึง
ฟันฟันอีนามันไม่มีลองฟันไม่มีลองลองเพราะมันทำวีเนีย ทำวีเนีย ทำวีเนีย ทำอะไรไปทำวีเนีย
อีดาสู้
อย่าทำงานอย่าทำงานผู้จัดการผู้จัดการเอาไปหมดแล้ว เอาเงินกูทำงานไปหมดเลยเอาเงินกูทำงานไปหมดเลยเอาเงินกูทำงานไปหมดเลย
เถียงกันไม่ได้นะคะไปให้ผู้เชี่ยวชาญค่ะเป็นคนเป็นคนยุติกันค่ะไปค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญเลิศ
สวัสดีครับ ชื่อเชนชลสิทธิ์กิจบำรุงครับ เป็นอดีตนักบาสเกตบอลเยาวชนทีมชาติไทยครับ ก็ทำให้มีประสบการณ์ในเรื่องของทางด้านนักกีฬา แล้วก็ในเรื่องของทางเชียร์ลีดเดอร์ครับ เป็นพิเศษเลย ทำไมกีฬาสีและเชียร์ลีดเดอร์เป็นของคู่กันใช่ไหมครับสองอย่างเนี่ยเป็นในเรื่องของเอ่อหัวใจหลักของทั้งงานกีฬาสีเลย ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปก็เหมือนมันไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ สิ่งที่เหมือนกันละกันครับ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือเชียร์ลีดเดอร์ครับ ก็จะต้องมีเรื่องของการฝึกซ้อมเป็นหลักอยู่แล้ว เพราะว่าไม่มีใครที่สามารถเป็นมาตั้งแต่เกิด ทุกคนก็ต้องมีการฝึกซ้อมมาเสมอครับ ก็เอาข้อดีของทั้งสองอย่างก่อนละกันครับ ไม่ว่าจะนักกีฬาหรือเชียร์ลีดเดอร์ครับ ก็คือสุดท้ายแล้วมันเป็นเรื่องของความสามัคคี ทุกอย่างต้องมีการฝึกซ้อมครับ ก็มีเรื่องของพละกำลังแรงกายแรงใจครับ ส่วนข้อเสียละกันครับ ข้อเสียก็อยู่ที่ว่าทุกอย่างมันต้องมีการเสียสละครับ เราจะต้องมีการฝึกซ้อมตอนเย็น หรือฝึกซ้อมหลังเลิกเรียนหรือเลิกงานเงี้ยครับ สุดท้ายแล้วมันก็ต้องมีได้อย่างเสียอย่างครับ ก็ถ้าใครปังสุดในของนักกีฬาหรือเชียร์ลีดเดอร์ละกันครับ มองว่านักกีฬาครับปังกว่า ถ้าในพี่ๆของโต้วาเทยละกันครับ มองว่าควรเป็นเชียร์ลีดเดอร์ครับ เพราะพวกพี่ๆเขาน่ารักทุกคนเลยครับ
อ่าขอบคุณค่ะ คุณเชนนะคะ เพราะว่าก็คืออย่างที่บอกไปว่าในทุกตำแหน่งในกีฬาสีก็สำคัญหมด
สำคัญหมดเพราะมันเป็นการสร้างกีฬาสร้างความสามัคคี
สนุกสนานมากนะคะสำหรับเทปนี้นะคะ ขอบคุณนาราแล้วก็ม๊าเดี่ยวด้วยตอนนี้นาราเป็นยังไงบ้างคะ รายการนี้ให้จะเอาตังค์ไปใช้หนี้ได้ไหม
โอ้โหใช้ได้เกลี้ยงเลยอ่ะดอกไม่ได้เลยรายการเนี้ย ให้เกลี้ยงเลยหมดเลยรายการเนี้ยขอบคุณติดตามได้ที่นาราเคปกระเทยนะคะแล้วก็ Facebook นาราเคปกระเทยแล้วก็รายการเดอะเทคฮอร์โมนเร็วๆนี้ค่ะ
คุณม๊าเดี่ยวตอนนี้มีผลงานแล้วว่ามีบทเพลงบทเพลงกำลังจะออกซิงเกิล
มีบทเพลงกำลังจะออกซิงเกิลแล้วก็เร็วๆนี้จะมีหนังที่ถ่ายด้วยกันกับพี่ม้าม่วงด้วยเป็นยูริคู่ที่สองต่อจากหลิงออมเราไปดูได้ยี่สิบห้าธันวาคม
แล้วจูบจริงนะ
อ่าไปติดตามกันได้นะคะทั้งสองคนนะคะวันนี้สนุกสนานมากนะคะสุดท้ายแล้วนะคะเรามีคำกรเกี่ยวกับพวกกีฬาสีมาให้แบบว่าทิ้งท้ายกันไปว่าเป็นเรื่องน้ำใจ การขอฟังคุณเริ่มก่อนค่ะก่อนก่อน
กีฬาสีสร้างน้ำใจให้วัยรุ่น
อย่าหมกมุ่นการออมเงินและออมทอง
เออ
ถึงจะบอกกีฬาดีมีแต่คุณปอยชราปอยชรา อ่ะต่อ
ไอ้โบต่อสิ
ถึงเป็นคนอย่าไปอยู่ในคลองเปลคลองเปลคลองเปรม
เฮ้ย
อ่ะโอเควันนี้นะคะขอบคุณมากนะคะติดตามรายการ
นะคะฝากโต้วาเทยด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดคลิปนี้กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ดูคลิปเราใหม่ก่อนใครนะคะสำหรับวันนี้โต้วาเทยทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและ
สวัสดีค่ะ